five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้ครับ ก่อนอื่นเนาะเรามาดูภาพ Time Frame Day นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มีการปิดตัวนะครับ แท่งเทียนเป็นสีเขียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังระยะห่างนะครับกับแท่งก่อนหน้ายังห่างอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะครับที่ทองคำจะลงต่อก็ได้นะครับผม หรืออาจจะขึ้นเพื่อไปปิด Fair Value Gap ตรงนี้ก็เป็นได้ครับ เรามาดูที่ Time Frame หนึ่งชั่วโมงกันครับว่าวันนี้จะเทรดยังไง อ่า เราเริ่มจากมุมมองของเมื่อวานก่อนนะครับ ก็คือราคานะครับไม่ได้ลงมาทดสอบนะ ข้างล่างก็ไม่ได้ลงนะครับ ข้างบนก็ไม่ได้ไปนะครับ แค่มาเฉี่ยวๆเนาะ เพราะฉะนั้นโซนเดิมเรายังคงเก็บไว้ใช้พิจารณาได้นะครับ เพราะเมื่อวานนี้ตลาดปิดเนาะ เออ ตลาดปิดนะครับ ในช่วงค่ำคืนของแบงก์สหรัฐอเมริกาในเนื่องจากวันทหารผ่านศึกนะครับ อ่า ในวันนี้นะครับมุมมองของผมเนี่ยอาจจะแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยนะครับ ไม่มากเนาะ นั่นก็คือราคานะครับ มีโอกาสเนาะที่จะย่อลงมาบริเวณเส้นแนวรับนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เอส อาร์ Flip ของเราคือประมาณ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด อ่า แล้วก็อาจจะเด้งได้นะครับ อันนี้ก็คือแนวรับแรกนะครับ อืมส่วนแนวต้านนะครับยังคงเหมือนเดิมนะ ผมยังมองแถวบริเวณ หกสิบสอง จนถึง เจ็ดสิบ นะ เออ ว่าอาจจะเด้งและย่อได้นะครับ บริเวณนี้เป็นจุดที่พิจารณา sell เหมือนเดิมนะครับ เหนือจุดนี้ไปนะครับ เจ็ดสิบห้า แนวต้านนะครับ แล้วอีกโซนหนึ่งเลยนะครับ ผมขอให้เป็นบริเวณนี้ สอง สาม แปด เจ็ด นะครับ จนถึง เก้าสิบห้า นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นอีก supply zone หนึ่งนะครับ บริเวณแนวต้านนี้นะครับ ถ้าราคามาอาจจะตบ sell อีกทีหนึ่งได้นะครับ จริงๆก็ยังมีตรงนี้อีกนะ แถว แปดสิบถึง แปดสิบสาม นะครับ แต่ว่าผมขอเอา range ใหญ่ๆเลยเป็นช่วงนี้แทนละกันนะครับ อ่ะ ถ้าโซนนี้มาอาจจะตบได้นะครับ ก็ราคาอัปเดตนะครับ มันไม่ได้มีอะไรเยอะนะในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานตลาดปิดราคาก็เลยไม่ได้ไปไหนนะ ส่วนวันนี้นะครับ ราคากรอบประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเจ็ด นะครับ คือกรอบราคา sideway คือกรอบราคาตรงกลางเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดนี้นะครับ เราควรจะรอไปก่อน หรือใครที่ชอบเทรด sideway นะครับ อาจจะต้องย่อย time frame ลงมา อาจจะเป็น time frame สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ตีกรอบราคาบนล่างเอานะครับ น่าจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถเข้าเล่น sideway ได้นะ หรือไม่ก็ใช้ stochastic นะครับ ระบุช่องเอาเนาะ เพื่อนๆอาจจะตีเป็น channel ได้นะครับ อ่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมตีให้ดู ปึ๊บ อ่ะ อ่ะ แบบนี้นะครับ เป็น channel นั่นก็คือ อ่ะ ขึ้นบนกด sell ลงล่างกด buy อะไรอย่างนี้นะครับ ดูตามสัญญาของ stochastic ด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีเล่นนะครับ ในช่วงที่มัน sideway แบบนี้อยู่นั่นเอง หลุดกรอบเมื่อไหร่ยอมนะครับ หลุดกรอบเมื่อไหร่ยอม ประมาณนี้ครับ ถ้าใครนะครับอยากพูดคุยกับพวกเรา Duotrader นะครับ ก็สามารถ แอดไลน์ Official at Duotrader เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ รวมถึงตอนนี้เรากำลังจัดโปรเจกต์ปั้นแสนรุ่นที่ สาม อยู่นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่เราจะสอนให้กันแบบฟรีๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจ แอดไลน์ Duotrader มาพูดคุยกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ